พระสูตรนี้เราไม่เคยทราบอาตมาก็ไม่เคยทราบเข้าวัดมาตั้งแต่ปีสองสองก่อนบวชสิบสี่ปีบวชมาแล้วสี่ปี ยังเพิ่งรู้นั่นเนี่ย นะ เพิ่งมาศึกษาเมื่อสิบกว่าปีนี้เอง การสาธยายธรรมพระองค์เรียกว่าสัจชายะไม่อยากเรียกว่าสวดมนต์เพราะคำว่ามนต์มาจากคำว่ามันตะมันตาเป็นความรู้ของพราหมณ์ไตรเพทภาษาพระศาสดาของเรามีใช้คำว่าสัจชายะ คือการใช้ปากพูดคำพุทธเจ้าออกมา พูดบ่อยๆพูดบ่อยๆเป็นเหตุปัจจัยของการได้เป็นพหูสูตรจะคล่องจะทรงจำได้ เราสวดมนต์มาก็เยอะเนาะ ใครสวดมนต์กันทั้งนั้นใช่ไหม เช็คตรวจสอบดูหรือยังว่าสิ่งที่สวดเป็นพุทธวจนะหรือเปล่า ยังไม่ได้เช็คเหมือนกันนะอ่า ตกลงแล้วพระตถาคตสวดอะไร พระตถาคตของเราเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่ออยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียว พระองค์สวดกฎอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเองยังไม่ต้องไปสวดอะไรมากสวดตามพระพุทธเจ้า อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี่คือกฎธรรมชาติทั่วโลกธาตุตกอยู่ภายใต้กฎนี้ และกฎนี้เมื่อมาเรียงร้อยต่อกัน ตามเหตุปัจจัยจะรวมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท พระองค์ก็สวดตรงนี้ด้วยเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน ภพชาติชรามรณะไล่มาจนความแก่เจ็บตาย นี่คือลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตายนั่นเอง ตายเกิดมาได้อย่างไร ศาสดาสวดตรงนี้และสวดลำดับเหตุของการดับไปของความตาย เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป ไล่มาสลายนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะดับ ความตายดับไปได้เพราะเหตุปัจจัยตรงนี้นะ พระตถาคตสวดตรงนี้เมื่ออยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวไม่ถึงห้านาทีสวดเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ เดินตามรอยพระบาทศาสดาเราก็เดินตามนี้ตรงเป๊ะนะ ใครบอกผิดสอนไม่ตรงกับศาสดาต้องกลับมาให้ตรงกับศาสดาไม่ใช่ให้ศาสดาเปลี่ยนไปเหมือนของท่านเพราะท่านเป็นลูกศิษย์ตถาคตถูกต้องไหมอ่าต้องรู้ว่าที่นี่ใครใหญ่พระผู้มีพระภาคเจ้าใหญ่นะ พระองค์เป็นพระสังฆบิดาของภิกษุทุกรูปในโลก เป็นคนแรกที่ประกาศธรรมะตรงนี้อริยสัจสี่ พระองค์จึงบอกว่าพุทธวจนะคำของตถาคต ต้องทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น พระองค์จึงไม่ให้เราไปฟังคำของคนอื่นเลย พระองค์ตรัสไว้เองว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน คำสาวกคำที่แต่งใหม่อย่าไปฟังอย่าไปศึกษาอย่าไปเล่าเรียน ศาสดาบัญญัติไว้ พระสูตรนี้เราไม่เคยทราบอาตมาก็ไม่เคยทราบ เข้าวัดมาตั้งแต่ปีสองสองก่อนบวชสิบสี่ปีบวชมาแล้วสี่ปี ยังเพิ่งรู้นะเนี่ย นะ เพิ่งมาศึกษาเมื่อสิบกว่าปีนี้เอง นะ เนี่ยเป็นเหมือนกันหมด เพราะเราศึกษาแต่คำของสาวกเราเลยไม่รู้ว่าพระตถาคตสั่งอย่างไรบ้างนี่เป็นปัญหาของพระและก็ อุบาสกอุบาสิกาทุกคนเลย ใน พุทธบริษัทเรา และพระองค์ตรัสกลับกันว่า ส่วนสุตตันตะเหล่าใด ที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน ถ้าพระสูตรนี้ชาวพุทธเราหนักแน่นในตรงนี้เนี่ยเราจะศึกษาคำตถาคตกันทั้งหมดแน่นอนอาตมาเชื่อ เพราะไม่มีใครอยากคัดค้านคำพระผู้มีพระภาคเจ้า คำของพระศาสดาที่ออกมาจากปากเนี่ยเป็นถ้อยคำที่ไม่มีข้อผิด พระตถาคตตรัสไว้กับอคิเวสนะว่าอคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในโดยแท้ นั่นคือพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว คำแรกจนกระทั่งคำสุดท้ายเลยนะ นี่คือความสามารถของตถาคตที่เราเองไม่ค่อยจะทราบกัน ความสามารถอีกอย่างพระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำพระตถาคตขัดแย้งกันไม่ได้ดังนั้นสายนิกายมีในศาสนาพุทธได้ไหม มีไม่ได้ มีไม่ได้ มีหนึ่งเดียวพุทธศาสนาต้องมีหนึ่งเดียวคือธรรมวินัยที่ พระตถาคตบัญญัติไว้ดีแล้วนะจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา นอกจากนั้นคำพระตถาคตยังเป็นอากาลิโกคือถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา เหมือนปฏิจจสุบาท นะ พูดมาพระองค์พูดมา สองพัน กว่าปี อาการจิตมนุษย์เมื่อ สองพัน กว่าปีก็มีอย่างนี้มนุษย์เมื่อ สองพัน กว่าปีก็มีลูกตาใช่ไหมมีหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเรา และจะเกิดผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปาทานเหมือนกันไหมเหมือนกันผ่านมา สองพัน กว่าปีมนุษย์ยังมีอย่างนี้เหมือนไหมเหมือนฝรั่งมีไหม แขกมีไหมมีนะอาตมาไปบรรยายให้อิสลามอิสลามยังชอบเลยเออไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะเรื่องนี้นะอ่า เพราะอิสลามก็ปฏิเสธไม่ได้ มีเหมือนกัน ดังนั้นธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตน และเป็นสิกขีปูโตคือเป็นพยานในตนเองได้ ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมา เป็นพยานเราได้ใครจะมาบอกไม่จริงไม่ ฉันเห็นกับตากับจิตของฉันเลย ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำที่ไม่จริงสมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย ใครพูดอย่างนี้ตามพระตถาคตก็จะไม่ถูกตำหนิเพราะชื่อว่ากล่าวตรงตามที่พระตถาคตกล่าว
พุทธวจนะสัมมาปัสสังนิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายนันทิขยาราคะขโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะนันทิขยา จิตตังสุวิมุตตันติ วุจติ
เพราะความ
ความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ ภิกขุอามันเตสินักภิกขเวพุทธวจนังฉันทโสอาโลเปตพังโยอาโลเปยะอาปติทุกขตัสสะอนุชานามิภิกขเวสกายะนิรุตติยาพุทธวจนังปะริยาปุนิตุนติ ดูกรภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไม่พึงยกพุทธวจนะขึ้นโดยฉันทโส รูปใดยกขึ้นต้องอาบัติทุกกฏ ดูกรภิกขุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิม
สาธุ เออดีมากดีมาก